สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ไอ แน๊ก Channel นะครับ สิมากินข้าวสู่พี่น้องนะครับ <laughs> หลังจากที่แล่นรถ มาจากโคราชขึ้นรถหลายหลายพี่น้องให้นอนได้งีบอยู่ปวดตาปวด เอ่อกล้องคือบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับ มื้อนี้สิมาอ่า มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม ตีห้า กว่าๆจะหกโมงแล้ว <laughs> สิมาซอยจุสู่พี่น้องนะครับเนาะ อันดับแรกก็อันนี้ครับ ผมนะ นี่ครับ แจ่วขมๆครับแจ่วเขียเนาะพี่น้อง นี่ครับแจ่วขม ว้า ครับ ให้ปรุงเรียบร้อยแล้ว นะครับแจ่วเพีย ซื้อเฮ็ดกินเองครับ เออ อันผู้ผู้ดูแลห้องเพิ่นบ่อยู่เขาเลยเฮ็ดกินเองครับข้าวก็นึ่งเองพี่น้อง นี่ครับ เนาะ ติดมัน ตับตับหวาน ครับ ครับ <laughs> เสียห้องให้ สิไปส่วนพี่น้องสู่พี่สู่น้องนะครับเนาะซอยจุ มื้อนี้ผักบ่ได้ผักครับนี่ ไอ้ซ้ำนี่ผักผม ครับ ทำเองเขากันหนึ่งไม่ไม่ได้พี่น้องเด็กการมาตีหากันหนึ่งเองเลยครับนี่ <laughs> ครับ อ๋ออันนี้ครับบ่ได้อัน น้ำผึ้งซื้อครับน้ำผึ้งบ่มีหยังน้ำผึ้งเนาะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแลงอยู่ผู้ขาก็ได้ไอ้ไหม ครับก่อนอื่นก็ขอ เอ่อ ติดตามกันได้นะครับพี่น้องไอ้พี่น้องนุ่งพี่ป้าน้าอาทุกคนพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ <laughs> อันบ่ได้บ่เฮ็ดเพลงบ่อัดคลิปลูกสาวก็สิมาซอยจุให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับเนาะ ซอยจุอ๋อ อันแรกต้องขาเชือกก่อน ครับขาเชือกก่อนขาเชือกก่อน อันนี้น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งกับขาเชือก มาจากโคราชครับรถหลายหลายครับรถ สอดแกล้งขอรอเลยครับไม่ก็ได้ มาฮอดห้องก็ฮอดเรือนก็ อยู่ผู้เดียวครับอยู่ผู้เดียวบ่มีคนอยู่นำนี่แหละครับชายโสดต้องหากินเองครับผม ข้าวร้อนๆนะพี่น้องเนาะโอ้ยเย็นๆนะ ข้าวเหนียวร้อน ได้ต้องขาเชือกก่อนนะครับ ขาเชือกก่อนไอเลือดได้ ไอลุกก่อนนะ ไปส่งงานโคราชครับ ขับรถแต่บ่ายสามฮอดตีห้าครับพี่น้อง สองไม่ใช่รอบสอง ไม่สอง มากินส้นพี่น้องซอยจุครับ บางคนก็ว่าป้าดโจมันจังได๋คือไว้คักไว้แน่เลย มันเป็นความมักส่วนตัวไหมครับอธิบายยากเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งในไหมครับ บ่ตายดอกครับหนึ่งเขาเป็นอยู่ เดี๋ยว จำ จุ๊บโอ้คือเรียงกับโต๊ะก็ได้ นั่นจะแหละครับ ยูทูบเบอร์ทุนน้อย สจุพี่น้องเนาะ อืมอืม อืม โอ้ผมอยู่ ผมผมผม พี่น้อง โอบี ครับ โอบีเนาะ กล่องคือว่าโฟกัส ไปเรียงแล้วโต๊ะ จับแดกนะครับเนาะ มาซอยจุน้องเบิ้ง ครับผม นี่นะน้อง อืม นะครับเนาะ ปุ๊บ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  โคเล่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 ปุ๊บ ปุ๊บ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 อืม อืม อืม ตับหวานพี่น้อง อันนี้ก็ นี่ครับ นี่ก็เพิ่นยังเหรอ เนื้อติดมันบ่ คือว่าเสียของไห้นะพี่น้องไปคุ้มเอาเลยอยู่เขียงเนื้อมื้อเช้านี่อยู่ขอนแก่นครับ บุรีอยู่ขอนแก่นมาหามาหาครับมาหาไอ้ไหม ครับสาธุ ครับชิมกันนะพี่น้องเนาะ เร็ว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  ครับ ขอเที่ยงนี่ครับเทวันอยู่นี่ครับเนี่ยขอเที่ยง อืม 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 มันจะออกแบบกึดๆจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ อืม เอาแบบเอามีแต่หนังมันเลยนะครับเนาะ เอาแต่เสือเลยล้วนเลยครับ โคเล่โคเล่โคเล่ อืม อืม ละลายในปาก ข้าวเหนียวหนึ่งไงไหม ครับ แต่ว่าแจ่วนี่สุดยอดเลยครับเนี่ยผมริ้วแจ่วเพีย นี่ครับ เพียต้มอย่างดีครับเนาะ อันนี้บี บีแท้ครับ <laughs> บางคนก็เอิ้นบีบางคนก็เอิ้นดีครับเอาตามสบายครับพี่น้อง ต้มเรียบร้อยบ่แม่นกาแฟเลยครับนี่ <laughs> ครับ เลือดบางทีร้อยเลือดอยู่ครับเพราะว่ามัน เอาแบบซอยจุดีกว่าครับ พี่น้องมันกินของง่ายนำกัน อืมสงสัย นี่ครับนะตอนนี้ไงเนี่ยเนาะ มาแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยู่ละแวกขอนแก่นท่าพระ เข้ามาเลยนะครับ นะครับเนาะ โอ้เกลียดเลยนี่ หวานมันไหม ครับเอาหอมใส่น้ำมันจะงาม โอเล่โอเล่อย่างนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้ำลายแตก เอาซอสเอาเลยป่ะครับ จังจังในรสชาติของ น้ำดีเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย ขอแล้วครับขออนุญาตบักคำนะครับพี่น้องเด้ออืม อืม ขอท่า เอ่อฝากพี่น้องนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ <laughs> อ่าเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะครับเนาะ ก็ กำลังเฮ็ด ปั้นนักร้องอยู่ <laughs> ผู้ใดอยากจะร้องเพลงผู้ใดอยากจะ ให้ไปถ่ายทำวิดีโอในงาน จะเป็นงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ เอ่ออยากได้ เอ่อภาพที่คมชัดหรือว่าได้คุณภาพเสียง ก็ต้อง แน๊ก ซาวด์ ครับผม ราคาเป็นกันเองครับพี่น้อง <laughs> จ้างเครื่องเสียงผมผมแถมคาราโอเกะแถม เฮ็ดวิดีโอให้พร้อมครับลง YouTube ให้พร้อมพี่น้อง พี่น้องสามารถไปเปิดเบิ่งได้เลยครับโดยที่ว่าบ่ต้องเปลียงเมมบ่ต้องไปเปลียงเปลียงเอ่อ memory card ครับว่าช่องเรานี่ จ้างเครื่องเสียงมื้อนี้ แถมฟรี อัดวิดีโอฟรีครับถ่ายทำฟรีแล้วก็ลง YouTube ครับผมพี่น้องสามารถ เอ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อคิดฮอดเรือนหรือว่าเอ่ออยากเบิ่งเจ้าของงานบวชงานบุญหรือว่างานแห่ สามารถเข้าไปได้เลยครับอ่าสำหรับ ต้อง แน๊ก ซาวด์ Music <laughs> หรือว่าลูกพ่อขนสตูดิโอครับ มื้อนี้ครับ เป็นโอกาสเหมาะๆครับหลังจากที่แล่นงานมาหมดคืน ต้องใส่กาแฟดีด้วยครับพี่น้อง <laughs> เว้ยส่วนพี่ส่วนน้องจะมากินซอยจุนำกันนี่ครับเนี่ย เอาเกียกหอมหน่อย นี่ครับเนาะ นี่ นี่ติดมัน ติดมันสดๆเลยครับนี่ โคเล่แล้วเนาะโคเล่โคเล่โคเล่ ครับ กินผู้เดียวครับผมกินผู้เดียว อืม สุดยอด ครับ ห้าบาทพี่น้อง พริกยุคโควิดนี่ห้าบาทครับ ห้าบาทด้วยกันครับ อืม พี่น้องขออนุญาตนะ อืม นะ อืม อืม เอาเนาะ อืมเนาะ ก็ บ่มีหยังหลายนะครับเนาะสำหรับ อ่าคลิปนี้ ก็อยาก มาฝากพี่ฝากน้องครับสำหรับให้พี่น้อง ขอฝากแรงเชียร์แรงใจนะครับ กด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ไอ้แน็ก Channel ครับ หรือว่าพี่น้อง อยากให้ไปถ่ายทำในเฮียน อยากไปร้องเพลงในเฮียนหรือเอาเอ่อ ไปถ่ายทำวิดีโออยู่เฮียนเจ้าของก็ได้นะครับ ติดต่อมานะครับ ราคาเป็นเอง ครับแล้วก็ลง YouTube ฟรี ครับ <laughs> บ่ต้องไปเปิดเบิ่งเปลียงเมมเปลียงพื้นที่ของโทรศัพท์เข้าไป YouTube นะครับ ช่อง ไอ้แน็ก Channel พี่น้องสิเห็นเจ้าของ ครับ อ่า ราคาก็เป็นกันเองครับ ราคาบ่ได้ว่าราคาแบบว่า จ้างทีเดียวให้รวยบ่แม่นนะครับ คือคือบ่บ่เอาจั่งซั้นครับ คือหมายถึงว่าอ่า พี่น้องอยู่ได้ผมก็อยู่ได้ก็เฮ็ดคลิปเฮ็ด อ่าคุณภาพเครื่องเสียงหรือว่าคุณภาพของกล้องถ่ายทำวิดีโอครับพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากให้ไปถ่ายทำงานเอ่องานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่งานบวชหรือว่าเอ่องานขาวดำ ถ่ายนะครับเนาะถ่ายทำ คือในช่องนี้ก็มีครับ ส่วนมากอ่าล่าสุดนี่เป็นงานขาวดำนะครับเนาะ งานขาวดำเป็นงานแรก ครับผม ก็ เป็นที่เป็นความถนัดของของไหมไทยเองในของไอ้ไอ้แน็ก Channel นะครับมักแนวหมู่นี้พี่น้องมักแต่น้อยเท่าใหญ่ อ่าเป็นเครื่องเสียงเป็นดนตรีเป็นเอ่อเครื่องซ่อมซ่อมเครื่องไฟฟ้าเนาะ มักแต่น้อยเท่าใหญ่ ครับ โอ้หลายแก่ข้างพี่น้อง อืม อืม ซ่อมได้หมดพี่น้อง ทีวีตู้เย็นเตารีด เครื่องซักผ้า เตาแก๊สก็ซ่อมได้ครับ ซ่อมฮอดคน คนห้างมาหาผมแล้วผมซ่อมให้ หาย ครับผม <laughs> ก็พี่น้องขออนุญาตบาดคำเนี่ยมันบ่ถึงนะครับ บ่ถึงเนาะ ขออนุญาต ครับฝากติดตามไปด้วยครับเด้อพี่น้อง ช่อง ช่อง ไอ้แน็ก Channel นะครับเนาะ ช่วงมหันยากหลายพี่น้อง สิไปซื้อรถอย่างดี เซ็นสัญญาออกจากสิไปเอารถใหม่ เซ็นสัญญาอย่างดีตรวจเครดิตอย่างดีครับ สิไปเอาสี่ประตู <laughs> สี่คูณสี่หมดแหละ เซ็นค้ำประกันอย่างดีครับยาอองไปค้ำให้เนาะครับ <laughs> ตรวจเครดิตผ่านซั่น เซ็นสัญญาเรียบร้อย ไปเอาเอกสารครับ โทรนำก้นผมว่า อันไอ้แน็กซั่น ราคาอันอันป๋าโพสต์ผิดแหมซั่น จากสามแสนหกมันเป็นสี่แสนหกแหมซั่น เบิดคำเว้าเลยผู้ขา ขึ้นไปแสนหนึ่งพี่น้องโอ้มันแสนหนึ่งมันมันบ่ธรรมดาเลยครับสามปีก็บ่เห็น <laughs> เฮ้ยบ่ได้ขี่รถใหม่ซ้ำผู้ขาอะไรโอ้ บ่คำบอกฮ่าๆๆเว้าหลายอย่างให้ยอมใจกัน <laughs> ครับผมขออนุญาตบาดคำเด้อครับขออนุญาต ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องป้องไป อันน้ำเพิงคือครับน้ำเพิงไม่ <laughs> ขออนุญาตหลายๆครับขาเชื้อเนาะโควิดอืมโควิดมันย่านนี่แหละครับผมขออนุญาตขออนุญาต ว้า ครับน้ำเพิงนี่พี่น้องเนี่ยนี่น้ำเพิง โอ้ ดูเดือด ครับเป็นไหนครับเป็นไหนแน่พี่น้อง เขาหน้าปลาทางเป็นไหน โอกาไปดำไป <laughs> อยู่ขอนแก่นอยู่กับเอ่อแม่บ้านนะครับเนาะท่านได้ตื่นอยู่ <laughs> แม่บ้านผม เขาบ่เป็นเมียเด้ครับบ่ผมบ่เป็นเมียเด้มีแต่แม่บ้านคือจ้างแม่บ้านส่วนตัวมาดูแล <laughs> จ้างบ่ทันได้ตื่นอยู่ ครับตื่นสวย ก็บ่เป็นหยังครับอืมเฮาเป็นเสาหลักเนาะเป็นสร้างเสาหน้าเฮาก็ตื่นเฮาก็ต้องมานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เรากินเองครับบ่เป็นหยัง ครับ พี่น้อง กินข้าวกันแล้วไปครับกินข้าวแล้วไปพี่น้อง พี่น้องของ iNext Channel หรือว่า ลูกพ่อขนสตูดิโอ โอ้หลายชื่อพี่น้องนะ ที่แรกก็สิว่าเอาไอ้ไหม Channel ด้านคนบ่จักก็ได้ว่า เอาสิซะเป็น iNext Channel ซะอ่าช่อง YouTube นี่ iNext Channel ครับผมพี่น้องพิมพ์ไปเลยครับเด้อ ไปเบิ่งลูกหลานนะให้กำลังใจลูกหลานนะครับแค่ขอขอแค่เบิ่งก็ก็ดีใจครับผมดีใจหลาย อ่าถ้าเป็น Facebook ก็เป็นเอ่อ Next Taylor ครับผม เอ่อถ้าเป็นไทยทำ ไทยทำยกเงี้ยนก็จะเป็นอ่า ลูกพ่อขนสตูดิโอครับตอนนี้กำลังเก็บทุน <laughs> ระดมทุนเฮ็ดสตูดิโอเพื่อที่ถ่ายทำอ่ารายการหรือว่า เอ่อ ให้พี่น้องมาร้องเพลงก็สิก็สิมีอ่าตัวหนังสือว่าเออ ลูกพ่อขนสตูดิโออ่าช่องทาง บันทึกเสียงอ่าครับช่องนะ แล้วก็เป็น Facebook ก็ Next Taylor ถ้าเป็น YouTube ก็ iNext Channel ครับผม หลังจากที่มันเดือนหนึ่งผมบ่มีเวลาลงคลิป <laughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆอ่ะ อีกครับเนี่ยอีกแล้วโอ้ยบอกหลายเดี๋ยวผมค่อยผมบอกหลายเดี๋ยวเมากาแฟเด้ <laughs> มาพี่น้องโอ้ยจุบากกัน ขาเชื่อเราสองบอก อืม ครับ อืม เป็นไงครับพี่น้องไถหุ่นน้าไป หญ้าเขาหลายป่ะ <laughs> สมัยก่อนนั่นไอ้ ไอ้แน็กเจ้าเนี่ยก็เฮ็ดนาเป็นยังครับพี่น้อง แบกปุ๋ยเนาะ แบกปุ๋ยอยู่หน้าฝากซี่กับอาจารย์จงอาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์ผมเองเอาผมเองอาจารย์จง <laughs> แบกปุ๋ย ไปเฮ็ดนาให้ย่า ที่ฝากซี่นะครับแบกปุ๋ย ถุงหนึ่งมัน มันหาสิบกิโลเลยครับแบ่งครึ่งกับเอาโอ้ยแบกไปกิโลหนึ่งนี่พอ ตีนก็เหยียบบอกหอยไปเนี่ย โอ้ยทรมานสุดๆพี่น้องเฮ็ดนาเนี่ย แต่ว่าก็บ่ลืมชาติบ้านเกิดเจ้าของหรอกครับ เฮ็ดได้คือเก่าลูกชาวนาเนาะอืม พ่อแม่ก็เป็นชาวนาอืม ปู่ย่าก็เป็นชาวนาเพิ่นก็สอนให้เฮ็ด ให้เฮ็ดเป็นเนาะครับเนาะเพื่อสิไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียต่อไป นี่ครับพี่น้องที่เด็ด ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด ครับที่เด็ด <laughs> ที่เด็ดที่เด็ดครับที่เด็ดนี่ครับโอ้ยตับบาดขออยาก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  นะนะ โอ้ย ขออยากขออยากบาดคำเด้อครับ อืมอืมอืม อืม จะเข้าพี่น้อง ข้าวเหนียวมัน หนึ่งเอง หนึ่งเองไม่เอง หนึ่งเองจะบ่ได้มา ครับ นะในบ้านหนึ่งให้เออในบ้านมาให้เนาะครับอืม อืม ตื่นแล้ว ในบ้านผมตื่นแล้ว ตื่นขึ้นมาก็ยากกับโทรศัพท์พี่น้องโอ้ยใช้พวกขายมัน จะเป็นอยากอยู่คนเดียวซะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเนาะ เขา ออกไปโอ้น้ำมูบ่เนี่ย ผมถ่ายเบิ่งเนาะ ผมถ่ายเบิ่ง นะพี่น้องนะครับเนาะมากินข้าวง่ายนำกันเออข้าวก้อยเด็กร่วมกันเนาะ เนี่ยครับเนื้อติดมัน หน่อยซอยจุมันบาง ครับ หลังจากที่เมากาแฟเนาะครับเนาะ เมากาแฟเมื่อคืนผู้ขาขับรถมาจากโคราชรถก็หลายหลายพี่น้องโอ้ย ตีไฟเลี้ยวแบบแบบอยู่ได้ก็ขอแซงมาได้ก็บ่ให้แซงอืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม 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 ครับเนาะ ผมเนาะเนาะ อืม ผมนำ อืมคนเดียว ครับ หรือว่าพี่น้อง อยากให้ผมไปเฮ็ดคลิปอยู่เรือนอยู่บ้านอยู่เรือนเจ้าของ เฮ็ดเมนูแนวกิน กับข้าวกับน้ำ อยากให้ผมไปนะครับเนาะ ติดต่อมาเลยครับเนาะติดต่อมาเลยครับช่อง เอ่อติดต่อทาง Facebook ก็คือ แน็ก เทเลอร์ พิมพ์มาเลยครับ เอ่อไอ้แน็กมื้อนี้มาเฮ็ดอัน ว่าสิต้มไก่สู่กินไหมครับมาอันพาทำให้แหน่บอกผมครับ ผมไป ครับผมฟรีครับพี่น้องฟรีฟรีใครทำฟรีครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าขาดบ่ได้คืออันนี้พี่น้อง ครับครับครับผม <laughs> ครับว้า โอ้หลายแล้วพี่น้อง อ่ะ โอ้หลายอย่าห่างอยู่ได้พี่น้องเบื่อก่อน ดีครับเนาะ เสือ มันมีทางติดมือนี่เขาต้น นะครับเนาะ ผู้เลี้ยงงัวเป็นไงเนาะ ก็สิบ่อึดหญ้าแล้วเนาะหน้านี่หน้าฝนน่ะ ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ออกลูก ออกลูกจักโตโอ้คือสิมันเนาะ นั่นก่อนเฮ้อ เอ่ออิหยังก็คือฟาร์มนี่แหมเอา <laughs> อิหยังก็คือวีระฟาร์มอิหยังก็ผมจำบ่ได้โอ้คือสิมันเนาะ ผู้พ่อค้างัวนายฮ้อยงัว <laughs> ครับผมพี่น้อง อืม ครับ จุเขาจำน้ำพี่น้อง อืม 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 เอาอยู่ว่าจะบวกบ่ <laughs> ครับหอมนะพี่น้อง หอมยกโควิด ครับ ด้วย ไอ้ แน็ก Channel ครับผมเนี่ย ถึงมากินก้อยเด็กสู้พี่น้องกินเนาะ แล้วเศร้าเลยครับผม เพราะว่าเขาเที่ยงวันไม่ได้กินเลยจัดหนักไปเลยหมดครับเนี่ย อืมครับเนาะอืม อืม ดูเดือดอืม อืม อาจจะว่าบ่ค่อยเก่งนะครับเนาะพี่น้อง อาจจะว่าบ่ค่อยเก่งหรือว่าอ่า คำบอกคำจาอาจจะบอกบ่ค่อย ถือสัมมาคารวะเอ่อ สิ่งที่น่าของไอ้ แน็ก Channel หรือว่าไอ้ไหม Channel ต้องขอขอโทษขอท่านอภัยนะครับเนาะ เพราะว่าเพราะว่า นั่นก็สี่ขายังพลาดนักปราชญ์ยังเกาะยังล้มสี่ขายังล้มนักปราชญ์ยังพลาดนี่นะครับเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องผู้ อาจใช้คำบอกบ่ถูกต้องเนาะครับเนาะขอโทษขออภัย จะมากินข้าวสู้พี่น้อง <laughs> สู้พี่น้องกินข้าวครับเนาะ อืม ข้าวจั่วครับ นี่ นี่ใช้เวลาไปได้แล้วก็เลยสิขออำลาพี่น้องกันนะครับเนาะ ขออยากกินข้าวก่อนครับ ฝากติดตาม ช่อง ไอ้แน็ก Channel นะครับ หรือว่า แน็กเทเลอร์นะครับ กับผู้ใดมีการมีงานนะครับเนาะต้องการเสียงเสียงไปใส่ ขึ้นบ้านใหม่ งานบวชงานเอาเสาลงหลุม งานขาวดำครับเนาะเสียงเสียงผมแถมคาราโอเกะฟรีครับอืม ทุกงาน ต้องมีคาราโอเกะ <laughs> แล้วก็ อีท้ายทำไม่ดูครับ แถมพี่น้องบ้าง ราคาเป็นกันเองครับพี่น้อง ราคาช่วงหานมลูกค่านมลูก <laughs> มื้อนี้ สิขอตัวก่อนนะพี่น้องเด้อขอพี่น้องกินข้าวก่อนเนาะครับเนาะ ใช้เวลามาโดนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันใหม่นะครับเนาะขอบคุณหลาย สวัสดีครับ